รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้าร่วมกับบริษัทไทรเซปจำกัด ใหม่ Being Body Line น้ำแร่ธรรมชาติตราเพอร่า ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรา ยูราความลับของความสวย เสนอ มยุราครบสูตร สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเวลาเดิมเห็นหน้าเราสองคนก็รู้ว่าพบกับเราสองคนแน่นอนกับรายการมยุราครบสูตร
สวัสดีค่ะ มยุราครบสู ตร รายการที่จะรวบรวมทุกสูตรทุกเรื่องราวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครบสูตรอาหารการกิน
ค่ะ
ครบสูตรสารพันความบันเทิงหรือว่าครบสูตรความสวยความงามค่ะ
ถูก ค่ะสนับสนุนโดย ใหม่ Being Body Line น้ำแร่เพอร่าคืนสิ่งดีๆจากธรรมชาติ ยูราพิงคิชไวท์ ทรี in วัน เพื่อผิวหน้าเนียนกระจ่างใส
อะไรคะคุณพี่
ทำไรอ่ะ ทำไร
โอ้ตายแล้วนี่กำลังดูคลิปพวกสัตว์เลี้ยงอยู่ค่ะ
โอ
แต่ว่า
้ น่ารักดี
แต่ว่าเป็นแบบว่าสัตว์เลี้ยงของต่างประเทศไม่ใช่หมูหมาแมวกาไก่นะที่กำลังชมอยู่นี้นะคะ
เออเออ อืมอืมอืม
เป็นประเภทแบบคลิปสุนัขจิ้งจอก เป็นตัว meerkat อุ้ย
อ๋อสุนัขจิ้งจอกอ๋ออยากเลี้ยงอยากเลี้ยงใช่ไหม
น่ารักมากเลยคุณพี่ดูสิคะ ใช่ค่ะ
โอ้โหอยากเลี้ยงสุนัขจิ้งจอกถามก่อนว่าแน่ใจเหรอว่าเลี้ยงแล้วจะมีเวลาดูแลเขาเพราะว่ามีหลายคนมากเลยนะคะชอบเลี้ยงสัตว์แต่ไม่มีเวลาดูแลแล้วก็ปล่อยทิ้งขว้าง
โอ้ยคุณพี่พูดถูกเลยอ่ะ
มีเวลาเหรอ
ไม่มีจริงๆแต่อยากเลี้ยงอ๋อเหรอคะ
ไม่มีไม่ต้องเลี้ยง เออแต่พูดขึ้นมาอย่างนี้ดีแล้วคุณผู้ชมเข้าทางนี้เลยมยุราหามาให้สัปดาห์นี้นะคะจะพายายไหมกับคุณผู้ชมทั้งหลายไปคาเฟ่สัตว์เลี้ยงแล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่หายากนานาชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นสุนัขจิ้งจอกนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเมียแคท
อุ้ยอุ้ย โอ
หรือแม้วป่าอย่างสุนัขจิ้งจอกนี้จิ้งจอกจากทะเลทรายเลยเยอะแยะจรไนไม่หมดเดี๋ยวพูดไปจะหาว่าโม้ไปชมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมกับยายไหมไปที่
โอ้โห ค่ะ
Little Zoo Cafe ค่ะ
คุณผู้ชมคะเห็นความน่ารักของสัตว์หายากเหล่านี้กันแล้วคงอยากจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมหรือใครกันนะที่ได้นำเจ้าสัตว์หายากแต่น่ารักเหล่านี้มาอยู่รวมกันและเปิดเป็นคาเฟ่ให้เราได้ไปชื่นชมความน่ารักของเจ้าสัตว์โลกตัวน้อยๆเหล่านี้กันค่ะ
ที่มาของ Little Zoo Cafe นะคะมันเกิดจากการที่เออเป็นเพื่อนสองคนนะคะเพื่อนคนหนึ่งที่หุ้นส่วนอีกคนหนึ่งเนาะเขาทำเกี่ยวกับนำเข้าแล้วก็เพาะพันธุ์สัตว์เลี้ยงอยู่แล้ว ทีนี้เราก็เรียนสายดีไซน์มาเราชอบทำงานแนวนี้อยู่แล้วล่ะ ก็เลยเอ้ยเอ้ยเราก็รักสัตว์เหมือนกันเราก็เลยคุยกันว่าทำไมเราไม่เปิดที่เนี่ยขึ้นมาเป็นศูนย์กลางล่ะก่อนที่คนจะเลี้ยงสัตว์ตัดสินใจซื้อสัตว์อะไรประมาณนี้ค่ะ มีคนถามเยอะนะว่าทำไมไม่เปิดเป็นสวนสัตว์ขนาดใหญ่ คือเราต้องการให้คนมาที่เนี่ยสบายเหมือนได้มาแบบชิลๆมาสบาย แล้วก็มานั่งทานอาหารทานขนม แล้วก็ดูสัตว์ดีว่ามันเข้าถึงได้ง่ายกว่า
ก็มาเล่นกับน้องโดยเฉพาะค่ะ อาหารนี่เป็นเรื่องรองน้องนี่สำคัญสุดเลย
น่ารักดีค่ะแล้วปกติชอบ meerkat อยู่แล้วด้วยก็เลยก็ได้มาเล่นกับ meerkat แล้วนี้ก็
ก็บอกว่ามีน้องน่ารักให้มาเล่นได้ มีหลายตัวหลายพันธุ์อะไรอย่างนี้ แล้วเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว
ชอบค่ะ ถ้าเกิดมีตัวแปลกๆเพิ่มอีกก็ดีนะคะ อยากให้ร้านขยายใหญ่ขึ้นด้วย
ชอบค่ะชอบดีเป็นแบบว่า new experience ค่ะ
น่ารักมาก ชอบน้องเนี้ย โอ้ยโอ้ย
ตัวนี้ชื่อน้องเบอร์กินค่ะ เห็นตัวใหญ่ๆ อย่างนี้นิ่งมากเลยนะคะ มาจากแอฟริกา แต่ว่าต้องบอกว่า เหมือนน่ากลัวนะ แต่นิสัยเขาแบบเหมือนแมวบ้านนะอยู่ว่าอ้อนกว่าแมวบ้านอีกน่ะน่ะน่ะไปละ อันนี้จะเป็นแรคคูนค่ะ ถามว่าทำไมต้องอยู่ในกรง เพราะว่าอยู่ด้วยกันเดี๋ยวจะตีกัน ตรงนี้จะเป็นกรงที่เรียกว่าชิชิล่าค่ะ ชิชิล่าเป็นสัตว์ที่ขนนุ่มที่สุดในโลก เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับน่าจะเป็นกระต่ายอะไรแบบนี้ ถ้าเนี่ยถ้าจับนะเขาจะแบบนุ่มแบบนุ่มเหมือนไม่ได้จับเลยค่ะ สุนัขจิ้งจอกนะคะเขาไม่ใช่สัตว์ดุร้ายค่ะเห็นไหมตัวเล็กนิดเดียวค่ะ ผิวสีนี้นะคะ เพราะว่าเขาอยู่ทะเลทรายเนาะเวลาอยู่ทะเลทรายเขาตัวเล็กเขาต้องพรางตัวค่ะ ดังนั้นสีก็เลยจะเนียนไปกับทราย แล้วก็ทำไมหูน้องใหญ่จังเลย หูน้องใหญ่เพราะว่าน้องถ้าอยู่ในทะเลทรายน้องเขาจะล่าแมลง ตัวเล็กๆในทรายอะค่ะ แล้วก็เลยต้องใช้หู เชิญชวนให้มาที่ Little Zoo Cafe นะคะ ช่วงแรกคนทุกคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยคนเยอะไม่น่ามาเลย แต่ตอนนี้เราสบายๆแล้วคนเริ่มแบบว่า เขาเรียกอะไรมาแล้ว แล้วก็วนกลับมาอีกทีจะเกิดแบบไม่ต้องต่อคิว ไม่ต้องแบบว่า จองคิวรอนานขนาดนั้นนะคะก็มาสบายๆมาชิลกันที่นี่ค่ะ
เป็นไง
โอ้ยพี่ตา
เออ
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเชื่องได้นะ
ถูกต้องต้องไปค่ะคุณผู้ชมยังไงก็ต้องไปด้วยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะตกเทรนด์นะคะบอกให้เลยนะคะคุณผู้ชมมีเรื่องราวน่าสนใจอยากจะแชร์เราอยากจะเล่าให้เราฟังอยากจะบอกให้เราไปถ่ายได้เลยนะคะในช่วงมยุราหามาให้โดยติดต่อกับเราได้หลายช่องทางที่ขึ้นไว้ให้นี้ค่ะ
จริงค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะและช่วงหน้าค่ะช่วงยูราสวยครบสูตรวันนี้เราจะไม่ดูเรื่องของผู้หญิงแล้ว
ไปไหน เป็นเรื่องของผู้ชาย
เพราะว่าหน้าหนาวแบบนี้เราต้องดูแลสุขภาพหน้าของผู้ชาย
ถูกจะเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้ชายจะเป็นแต๋วจะเป็นอะไรต้องดูหมด
สำคัญมากเรามีสูตรมาฝากกันในช่วงยูราสวยครบสูตรค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย Being ทุกสูตรอร่อยมีประโยชน์สดชื่นจนคุณรู้สึกได้ น้ำแร่ธรรมชาติตราเพอร่า
ช่วงสวยครบสูตร สนับสนุนโดย Ura Miracle Bright Emotion เผยผิวนุ่มชุ่มชื่นและดูกระจ่างใส โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ห้า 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 เอ๊ะ เดี๋ยวนี้เริ่มหันมาดูแลผิวหน้าคุณผู้ชาย
ค่ะ
แสดงว่าเธอต้องมีแฟน
โอ้
มีแฟนแน่เลย อุ้ยดีใจจังเลยขายออกแล้วค่ะ
แต่ละแต่ละคุณพี่ขาคุณพี่ใจเย็นๆค่ะ
อ่ะ ไม่ใช่เหรอ
ที่ดูแลสนใจไม่ใช่ค่ะที่น้องสนใจดูแลเนี่ยเพราะว่าใหม่เนี่ยมีพี่ชายและน้องชาย
อ๋อ
พอหน้าหนาวทีไรเดิมทีผู้ชายเขาไม่ดูแลนะ
อืม ไม่ดูบางทีก็ปล่อยหน้าแห้งบางทีมาขอครีมเราอีก
ใช่ จริงๆค่ะหน้าหนาวนี้แห้งเต็มเลย
อืม โอ้
วันนี้ก็เลยต้องมีสูตรมาฝากกัน
เป็นเรื่องอะไร
วันนี้นะคะเป็นเรื่องของการดูแลผิวพรรณของคุณผู้ชายในหน้าหนาวมาฝากในช่วง
โอ้
ยูราสวยครบสูตรค่ะ
ไปเลยค่ะ
ฤดูหนาวแบบนี้สิ่งหนึ่งตามมาคืออากาศแห้งและแน่นอนนะคะ ว่าผิวของเราก็จะเริ่มไร้ความชุ่มชื้นมีริ้วรอยง่าย คุณสุภาพบุรุษผู้เอาใจใส่ตัวเองทั้งหลายคะ คุณก็ควรจะปกป้องตนเองจากความเปลี่ยนแปลงนี้เช่นกันนะคะ เริ่มต้นหลังจากตื่นนอนตอนเช้า ใครที่คุ้นเคยกับการใช้สบู่หรือโฟมล้างหน้า ให้ลดตรงนี้สักหน่อยค่ะ หรือว่าจะหยุดไปเลยก็ได้นะคะ ขอแนะนำให้คุณเลือกวิธีทำความสะอาดผิวหน้าด้วยน้ำเปล่าเท่านั้นจะดีกว่าค่ะ อีกทั้งการใช้น้ำอุณหภูมิปกติจากก๊อกก็จะให้ผลที่ดีกว่าน้ำอุ่น ซึ่งจะทำให้ผิวของคุณหนุ่มๆแห้งตึง ก่อให้เกิดอาการคัน เนื่องจากไขมันใต้ผิวถูกชะล้างออกไปเกินความจำเป็นนะคะ
เป็นไงคะ
โอ้ดีดีดีนะ จริงๆผู้ชายก็ต้องบำรุงบ้างนะ
ใช่ค่ะแต่ไม่สงสัยถามพี่ตั๊กหน่อยจริงๆแล้วเราผู้ชายเนี่ยใช้บำรุงของผู้หญิงได้ไหม
ใช้ได้
เหรอคะ
จริงๆเขาก็มีแยกผู้หญิงผู้ชายแต่
อืม
ไม่รู้นะ คนที่บ้านเนี่ย
อ่า
บางทีหน้าแห้งเขาก็ยื่นหน้ามาบอกทำไมหน้าแห้งพี่ก็เอาของพี่อะโปะให้เลยเอายูราอะไรของเราเนี่ยโปะเข้าไป
อื มแสดงว่าใช้ได
จ้ริงๆใช้ได้นะคะ มันก็บางคนเขาก็แยกผิวได้เพราะว่ามันจะเพื่อความเข้มข้นขึ้นเพราะผิวผู้ชายอาจจะ
ค่ะ
หนากว่าเราหน่อย
อ๋อแสดงว่าถ้าอย่างนี้เวลาเราเราเราโปะโปะเยอะๆนะ
<laughs> ใช้คำพูดนี้ โปะเยอะๆไปนะจริงๆผู้ชายควรจะต้องบำรุงผิวเหมือนกันนะคะอ้าวแนะนำเลย
โปะเยอะๆหน่อย ค่ะ
Ura Super Corrective Serum นะคะเพื่อให้ผิวตึง
อื ม อ่า
กระชับนะที่มันย่นๆอยู่จะได้เด้งขึ้นไปไม่ต้องไปโบท็อกหรอกนี่เลย
คุณผู้ชายก็ใช้ได้
นะคะแนะนำไว้ด้วย Ura Super Corrective Serum ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อื มตรงนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับร้าน Scomas นะคะอยู่ศูนย์การค้า เซ็นทรัลเฟสติวัล อีสต์วิลล์ แห่งนี้มีกาแฟมีขนมมีเบเกอรี่ร้านน่ารักเข้ามานั่งทานได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ Scoma ค่ะ
ใช่บรรยากาศดีมากค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรา ยูรา ความลับของความสวย
ติดตามข่าวสารและร่วมสนุกกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรา ยูราความลับของความสวยได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูราไทยแลนด์ ดอท คอม และ Facebook Search คำว่ายูราหรือทาง Instagram แอท ยูราไทยแลนด์ ค่ะ
ค่ะและช่วงหน้าค่ะครบสูตรของอร่อยวันนี้ใหม่จะอาสาพาพี่ตั๊กและคุณผู้ชมไปทานอาหารอีสาน
นะ ค่ะ ทานอาหารอีสานเหรอ
แต่คุณพี่ไม่ต้องห่วงไม่แบบไม่ต้องกลัวแบบว่าจะร้งจะร้อนธรรมดาอะไร
เออมันจะร้อนไหมอ่ะ
ไม่ค่ะน้องจะพาคุณพี่ไปทานร้านอาหารอีสานขึ้นห้าง
อยู่ที่ไหน ที่นี่เหรอ
ถูกต้อง
อยู่ในเซ็นทรัล
ถูกต้องค่ะ
เฟสติวัลเนี่ย
ถูกต้องเรียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราที่แห่งนี้แหละค่ะความอร่อยเขามีห้าสาขาแล้วพี่ตั๊ก
เหรออร่อยขนาดไหน
ใช่ค่ะ อร่อยระดับ high class confirm
โอ
ไปไหม้คะ
ร้านอะไรอ่ะ
คำพูน
อุ้ยไปเลย
ไปเถอะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะโอ้บอกเลยนะคุณผู้ชมที่นี่คนเยอะมาก
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าหน่อยเขาบอกว่ามีหลายลงหลายร้านน่าสนใจมากๆ
เออข้างบนก็มี ใช่ไหมร้านนี้ชื่อคุ้นๆข้านนมป๋าต๊อบอยู่แต่แอบมาดูกันหน่อยแกอยู่กับใคร
อยู่เปล่า ไปค่ะเดี๋ยวน้องนำ
ครับ
นี่
สวัสดีครับ
มาเปิดถึงนี่เลยค่ะ
อ้าว คนนี้มาให้ก่อนนะหรอ
โอ้ ก็ได้ออกออกกอดคนแต่งงานแล้วมันเหม็นเขียว คนนี้เขายังสาวอยู่นี่มาเปิดเปิดที่นี่ท่าทางคึกคักมากเลยนะป๋าต๊อบ
นี่ค่ะ
อีกลายหนึ่งนะไม่ใช่ร้านขนมนะครับร้านเราชื่อแคฟีน
โอ้ อ่ะอ๋ออ๋อ
เป็นเป็นทางเลือกใหม่
ค่ะ
อยากให้มีกาแฟอร่อยอร่อย
ใครเนี่ย
สวัสดีค่ะ
นี่คือคุณปีใหม่ค่ะคุณปีใหม่เสิร์ฟเองเลยนะน่ารักมากเลยคุณผู้ชมแวะมาทานได้เลยเอาบอกชื่อร้านอีกทีนึง
ครับแคฟีน by คานมครับ
แคฟีน by คานมนะคะแวะมาชิมกันมีขนมอร่อยมีกาแฟอร่อยด้วยนะ
ครับ ครับ เจอกันครับ ฮะบาริสต้าน่ารักด้วยครับครับ
น่ารักมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มยุราครบสูตร